โอ้ย ตัวเท่าต้นมะพร้าวเลย นี่ไงเสือเขี้ยวดาบสไมโลดอน กอโกน็อกซิก สกูโตซอรัส สกูโตซอรัส โอ้อยู่นี่เอง ตัวใหญ่ คาสเพลโตซอรัส มีไก่ด้วย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย คริปโตคอน เอนิแมท อาแคนโตซอรัส โอ้ ตัวใหญ่มาก ซิสตโกซอรัส ตัวเล็กๆ เบนตาซาคัส ตัวใหญ่กินปลาเลย ตัวใหญ่กินปลา บาริโอนิก กินปลา เวรานอป โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ย ไปดูพันธุ์ที่มันชื่อพันธุ์อะไร
ตัวจระเข้
ไครโอโลโฟซอรัส กินเนื้อพวกเนี้ยซอรัส นี่อัลโลซอรัส ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน คล้ายๆเจ้าไทแรนโนซอรัส นี่แปลกมาก ออฟทัลโมซอรัส มันจะไทรันตัวนี้ ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำนี้งูแน่ๆ <laughs> ทานิส โตรเพียส หัวยาวมาก คอยาว อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ลูกข่าง โอ้ยตัวนี้สูงมาก กินพืช ตัวกินพืชตัวนี้ใหญ่มาก ยูทาห์แรปเตอร์ ตัวนี้ว่องไว ยงชุนโนซอรัส ตัวนี้เชื้อสายจีนแน่เลยนะ
ถ่ายตรงนี้เราไปยืนตรงนี้
ตรงนี้ก็ยังถ่ายไม่เสร็จนะครับ ตัวใหญ่มาก นี่เลย สองตัวด้านนี้ โอ้ยไอ้แงนคอตั้งดู เสียงน่ากลัว
เหรอ เธอจินตนาการดูนะ ถ้า คอยาวที่สุดในโลกเลยเหรอโลกเลยเหรอ
ใช่ ใช่ มันมีต้องมีพันธุ์แหละ ไม่งั้นเขาคงนั่นไม่ได้หรอก
มันชื่อว่าอะไร เวอร์ ทา ทา
เวอร์เอเลต
ทาเรต
ซัวราซัวราท็อป ซัวราป๊อปซัวราพอดจากสหรัฐ
ไม่แหละเอามาจากอเมริกา ฉันเคยได้ยินข่าว วันหนึ่งวันหนึ่งคือวันหนึ่งวันหนึ่งนี่
สไปโนซอรัส คีบมันเป็นปลาเนี่ย ลงน้ำได้
อันนี้มันเพิ่งเขาเพิ่งทำนะเธอเพิ่งทำไม่ได้กี่ปีเองนะ
เออ ไดโนเสาร์ ไดโนสมันเป็นภาษาอะไรนะที่ฉันฟังเพชรพระอุมา ไดโนสแปลว่าน่าสะพรึง ไดโนเสาร์ วิลเล่วิลเล่ ไดโนสแปลว่าน่าสะพรึง ภาษาอะไรลาตินหรือภาษาอะไรเอามาจากภาษา ไดโนส น่าสัตว์น่าสะพรึง ไดโนสแปลว่าน่าสะพรึง น่าสะพรึงสัตว์ที่น่าสะพรึง
สวยมากนะ เธอคิดเธอวันหนึ่งนักท่องเที่ยวกี่แสน
กลับ ได้เวลากลับแล้ว เย็น วันนี้เดินไม่ถึงนะ ศาลาสีเมือง โอ้ยแพนด้าเต็มเลยตัวเอง1 ใน 10 ส่วนที่สุดในโลก โอ้ยเตา